คาถาชีวิตของพระอรหันต์จี้กง เขาพูดให้คิดบวก เขาติให้คิดใหม่ เขาใช้ให้ทำไป เขาให้ให้ขอบคุณ เขาดีให้ดีต่อ เขาขอให้ให้เขา เขาบ่นให้ทนเอา เขาเขลาให้ตักเตือน เขากลุ้มให้เราปลอบ เขาโกรธให้เราเฉย เขาด่าให้เดินเลย เขาเฉยเพราะเราเย็น สยบใจเขาได้ ต้องสงบใจเราให้เป็น